หลายคนอาจมองว่ารถอีโคคาร์แม่งเป็นรถที่ซีซีก็น้อยแรงม้าก็นิดเดียว แต่ผมว่าเราต้องมองต่างอีก การที่เราจะซื้อรถใช้สักคันเราต้องดูเหตุและปัจจัยหลาย ๆ อย่าง บางคนขับขึ้นเหนือลงใต้ตลอดถามว่าอีโคคาร์ใช้ได้ไหม ได้ครับ แต่เราต้องเช็คเขาหน่อย เปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะ เช็คหม้อน้ำ เช็ครถให้พร้อม เพราะแรงม้าเขาน้อยและซีซีเขาน้อย เราก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษหน่อย แล้วหากว่าเราขับในเมืองผมมองว่าแม่งตอบโจทย์เลยนะ กินน้ำมันก็น้อย จอดตามซอกซอยแม่งก็สะดวก แถมยังผ่อนสบายกระเป๋าตังค์เราอีก แต่เราจะไม่มองว่าตอนเราขายเราจะขาดทุน เพราะว่ารถเราซื้อไปใช้ไปหาเงินมันหากำไรให้เรา หาตังค์ผ่อนให้เรานะครับ รถทุกคันผมมองว่าขาดทุนหมด อยู่ที่จะมากหรือน้อยแค่นั้นเอง
สวัสดีครับ อยู่กับเต็นท์ พี เอส Car Service อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็พามาชมรถครับ เป็นรถ Eco Car อีกหนึ่งคันครับ เป็นเจ้า Mitsubishi Attrage ครับ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง GLS นะครับผม เป็นตัวท็อปสุดของปี สองพันสิบสอง ครับ ตัวนี้เป็นตัวปี สองพันสิบสอง นะครับผม ก็พามาชมสภาพบอดี้ของเขาก่อนเลยนะครับผม ก็เป็นฝาโปร่งครับ เดิมๆโรงงานเลยนะครับผม ไม่ครับผม แก้มซ้ายแก้มขวานะครับผม ก็เดิมๆโรงงานนะครับผม คานหน้า นี่ คานหน้าเม็ดเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกตัวนะครับผม สภาพห้องเครื่องก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า ตัว Attrage ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวสไตล์เครื่องสามสูบนะครับ เครื่องเขาก็จะสั่นปกติเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นกรองจะสั่นเป็นพิเศษหน่อยนะครับผม ตัวนี้ก็สภาพเดิมๆครับ หน้าหลังซ้ายขวาเดิมหมดนะครับผม สภาพบอดี้สวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนครับ การันตีให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายหน้าก็สวยๆเลยนะครับผม ก็จะเป็นไฟหลอดปกตินะครับผม ไฟสีส้มปกติเลยนะครับผม ล้อนะครับผม เป็นล้อแม็ก standard โรงงานของเขาเลยนะครับผม ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ยางปี ยี่สิบสี่ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นขอบ ขอบ สิบห้า นะครับผม อ่า เดี๋ยวพามาชมภายในนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนัง เอ้ย ตัวนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ไม่ใช่เบาะหนัง ตัวนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่มาให้นะครับผม อ่า แอร์เป็นแอร์ออโต้หรือแอร์ดิจิตอลนะครับผม มีหน้าจอมาให้นะครับ แล้วก็มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้พวงมาลัย power ครับ ตัวนี้มีกล้องหลังมาให้นะครับ ตัวนี้ก็ผ่อนสบายๆครับ ผ่อนไม่แรงมาก สามสี่ พันนะครับผม เบาะหลังนะครับผมก็กว้างครับ นั่งสบายมีที่พักแขนแล้วก็ที่วางแก้วมาให้ในตัว สภาพบอดี้ภายในนะครับ ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะครับผม เขาก็จะคุมโทนเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้สามารถพับเก็บได้นะครับ ที่วางแก้วที่พักแขนนะครับผม เดี๋ยวพามาดูฝาท้ายนะครับผม ฝาท้ายก็เดิมๆนะครับ หัวน็อตเดิมๆเลยไม่มีถอดนะครับ หัวน็อตไม่ขยับ เม็ดอาร์คซ้ายขวาอยู่ครบหมดทุกตัวนะครับผม อ่า <coughs> ตัวนี้ก็สามารถใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะครับผม ดูยังไงว่าชนหนักไม่ชนนะครับผมก็มาดูยาแนวด้านหลังครับ ยาแนวด้านหลังก็จะเป็นสีออกเหลืองๆนะครับผมเป็นยาแนวเดิมโรงงานเขาเลยนะครับแล้วก็จะมีพวกเม็ดอาร์คอยู่ด้านภายในนะครับ พวกนี้เม็ดอาร์คก็จะมีนะครับด้านล่าง ด้านล่างมีเม็ดอาร์คให้อยู่นะครับผมตัวนี้การันตีได้ว่ารถเดิมๆเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับผม ส่วนฝาท้ายนะครับยาแนวก็คงเดิมนะครับ ยาแนวเดิมๆเข้าเลยนะครับจิกเข้าไปก็จะมีรอยเล็บ นะครับผมไม่แข็งไม่อ่อนมาก นะครับผมฝาท้ายก็จะเป็นแบบปุ่มไฟฟ้าครับสามารถกด ตรงฝาท้ายได้หรือจะกดผ่านรีโมทก็ได้นะครับผม อ่านี่เลย ก็จะมีเสียงป้ายทะเบียนนิดหน่อยเดี๋ยวอันนี้แก้ไขให้นะครับผม <coughs> ไฟท้ายก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้า Mitsubishi Attrage นะครับผม สภาพบอดี้นะครับเดิมๆนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมการันตีนะครับผม กระจกไฟฟ้านะครับผมกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าหมดเลยนะครับปุ่มสตาร์ทให้นะครับผม เลขไมล์วิ่งไปเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับผมสำหรับรถปี สองพันสิบสาม นะครับเอ้ยรถปี สองพันสิบสอง นะครับผมไมล์แสนเก้าก็ไม่ถือว่าเยอะมากนะครับผมก็วิ่งปีละหมื่นกิโลครับเฉลี่ยใส่กัน นะครับเบาะฝั่งคนขับสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยการหมุนนะครับผม นี่ตัวนี้ก็จะขยับขึ้นลงขึ้นลงได้เลยนะครับ อ่า โอเคครับสำหรับใครที่กำลังหารถสไตล์ อีโคคาร์นะครับผมหรือหารถประหยัดน้ำมันนะครับก็หามาได้ที่เพจเพจคาร์สวิตนะครับผมการันตีได้ว่ารถสวยนะครับก็จะมีแค่สีนิดหน่อยนะครับสีก็ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีรอยตามอายุการใช้งานนิดนึงนะครับตรงฝาโปรงหน้านะครับ นอกนั้นคือสวยหมดเลยนะครับภาษีพรบต่อให้หมดนะครับถ้าขาด การันตีเครื่องเกียร์ให้อีกสองเดือนครับมีปัญหาเข้ามาได้นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ